รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ภูมิใจเสนอ ณเดชน์เจมส์จิ ใหญ่ฟัดเล็ก มหากาพย์สงครามหล่อ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ยกที่ 3 เริ่ม
เรามาแข่งจีบสาวคลายร้อนกันไหมครับ
อะไรอีกเนี่ยฮะ
กติกาคือเราต้องพาสาวไปเล่นน้ำคลายร้อน แล้วใครที่ทำให้สาวพูดคำว่ารักได้ก่อน ก็จะชนะไป
อยากทำอะไรก็ทำ
นี่เบลล่า ถึงบางทีเจมส์จะดู แต่เจมส์ก็น่ารักนะ แล้วเบลล่ารักเจมส์บ้างไหม
ขอคิดดูก่อนนะคะ
ใจร้ายที่สุด
<laughs> ไออ่อนโถ ญาญ่า รักฉันไหม
ก็ต้องรักอยู่แล้วสิคะ
เฮ้ย ทำไมมันง่ายจัง ฉันชนะเจมส์จิเหรอ ชนะเจมส์จิโอ้ไม่น่าเชื่อ
อุ้ยฟลุก ให้พรรคพวกผมเป็นพยานดีกว่าว่าใครควรชนะ
แอนพวกเราคือสุภาพบุรุษจุฑาเทพคมเข้มแบ๊วเท่เร้าใจ ถ้าอย่างนั้นฉันก็มีพยาน พวกเราคือ4+1ครับ หล่อที่สุด หล่อเหนือใคร หล่อเกินห้ามใจ หล่อมากจริงๆครับ
นั่นไง
ไอ้ลิงกังทำอะไรไม่คิดอย่างนี้ต้องโดน
ผมขอโทษครับผมไม่รู้
นี้
หาเรื่องได้ตลอด
ต้องโดนดีดไข่ดีดไข่
เล่นอะไรกัน
สวัสดีครับ